สาธุเจ้าค่ะ บรรยากาศเช้านี้นะคะที่ ตลาด สาธุสวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วอ้าวปังมาได้บอกสาธุ แอดมินเจอแอดมิน เขาเรียกตลาดอะไรนะปัง อยู่ที่ตลาด อยู่ที่อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศองค์หลวงตานำคณะสงฆ์นะคะครูบานิกรเนาะ บิณฑบาตที่ตลาด เขาเรียกอะไรอะอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะ วันนี้วันที่8วันนี้วันที่8
Fucking face.
กุมภาพันธ์ 2569 นะคะ วันนี้องค์หลวงตามีศาสนกิจนิมนต์ที่ วัดป่ายาง อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะอันนี้ก็เป็นครูบานิกรนะคะ ก็ได้เดินทางมาจาก จังหวัดกาฬสินธุ์เนาะ
มาครับอันไหนใส่รถใส่เลยครับ
คนรอใส่บาตรกันเยอะมากเลยนะคะวันนี้วันที่8กุมภาพันธ์ 2569 นะคะครูบานิกร ธีรปัญโยพระในดอกนะคะได้เดินทางติดตามองค์หลวงตานะคะ พระสิ้นคิดเนาะมาที่ ในศาสนกิจนิมนต์ที่วัดป่ายาง อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะตอนนี้บิณฑบาตอยู่ที่ตลาดอยู่ใกล้ๆนะคะเราไม่แน่ใจว่าตลาดชื่ออะไรนะคะก็เพิ่งหลวงตาเพิ่งเดินทางมาถึงเมื่อเช้าประมาณตี ก็เป็นบุญของเราชาว อีสานเนาะกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ด <chuckles> สาธุสาธุอนุโมทนาบุญด้วยค่ะสาธุอ้าวเหรอ <chuckles> สาธุ เออสาธุนี่ คุณแม่สบายดีเนาะสาธุ เป็นบุญของพวกเรานะคะ
บีบหน่อยนะครับถอยรถหน่อยนะครับเขาก็ได้สัญจรได้
คุณโอเล่คุณ บุญรัตน์สาธุสาธุค่ะ
ตอนนี้เราอยู่
<chuckles> ลูกศิษย์ลูกหาองค์หลวงตาเยอะแยะมากมายเลยนะคะรอใส่บาตรนะคะทั้งปีติน้ำหูน้ำตาไหลเนาะ ค่ะ
ของแท้ครับหลวงตายามกับมี โอเก็ตนี่ครับ ธรรมดา ที่ผมครับ
สาธุค่ะ กราบสาธุคุณพันนาคุณแม่นาพี่นาเนาะสาธุสาธุค่ะคุณอาจารย์อัชรากราบสาธุค่ะสาธุนะคะ คนรอแถว ตักบาตรเยอะเลยนะคะ เราไม่ได้มีคณะสงฆ์มาเยอะนะคะ พี่ปิ่นเพชรกราบสาธุสาธุเจ้าค่ะ
อาจารย์สิงห์บัดหน้าครับปีมารออาจารย์แล้วนี่ เดี๋ยวจะเข้าไปหาอยู่นะ โอเคโอ้ยอาจารย์มาเพื่อนนี่เอาเลยว่ามันยุบบ่อปลาพุ่น
<laughs>
เออ เออ
ตอนนี้อยู่ที่ตลาดจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ วันนี้นะคะองค์หลวงตามาในศาสนกิจนิมนต์ที่วัดป่ายางตำบลเกษตรวิสัยอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ บิณฑบาตแล้วก็หลังจากนี้เราก็ประมาณตามตารางเนาะตามที่เราเห็น9 โมงก็จะมีสนทนาธรรมกับพระสิ้นคิดนะคะ ที่วัดป่ายางเนาะท่านไหนที่อยากจะเดินทางมาเนาะก็ปักหมุดเลยนะคะพิมพ์ใน Google วัดป่ายาง วัดป่ายาง อำเภอเกษตรวิสัยร้อยเอ็ดเนาะก็จะ มาถึงเลยนะคะ แล้วท่านก็จะอยู่ สนทนาธรรมเสร็จก็เดินทางกลับวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะคะวันนี้ ถ้ามาไม่ทันเนาะวันที่13ก็จะมาที่กาฬสินธุ์นะคะก็ท่านใดที่จะมาที่กาฬสินธุ์เนาะ ที่มากราบองค์หลวงตาที่กาฬสินธุ์ก็มี
ร้อยเอ็ดร้อยเอ็ด
ใกล้ ผมว่าโคตรแก่อยู่ จำเพื่อนก็ไปบ่ได้ ไอ้เรามาถือมันได้การนี่หน่อยผมว่าคือ เมื่อยบอกน้อยว่าถือถุงนี่นะ
ยกแม่ไป แม่ขอ บ้านอยู่ตรงไหน
บ้านทางที่900 เมตรค่ะจากวัดนะคะพอดีนิมนต์ หลวงตาเมื่อวาน
เอาเบอร์ไว้คน
ขอร่วมใส่บาตรหลวงตา100 บาทสาธุสาธุค่ะ
โอเคไหม น่ากิน เดี๋ยวอย่าพึ่งเดี๋ยวซื้อให้ใหม่ เด็ดมากเลย
จับกันได้ยินเลย
นี่ก็บิณฑบาตเสร็จแล้วนะคะก็ต้องเดี๋ยวเดินทางกลับ ไปที่วัดป่ายางนะคะ
เดี๋ยวไปต่อที่นู่น ที่วัดยางที่วัดป่ายาง
ไม่ได้ถ่ายที่วัดเลย
ก็ปิดช่วงเนาะ ช่วงนี้ก็ จบแค่ตรงนี้
เราเดินกลับรถเหรอ หรือว่ารอที่นี่ ค่ะก็ ไป อันนี้ก็ขออนุญาตลงไลฟ์นะคะ ตอนนี้หลวงตาบิณฑบาตเสร็จแล้วเนาะก็จะเดินทาง ไปที่วัดป่ายางนะคะ เพราะว่าตอนนี้บิณฑบาตที่ตลาด เอาเราที่นี่บ่ ไปที่วัดป่ายาง นะคะ ซึ่งในตารางกิจนิมนต์ขององค์หลวงตาเลยนะคะ นี่ก็ญาติโยมศรัทธาล้นหลาม คนศรัทธาเยอะเลยนะคะ แม่ชีตุกครับปักคำถามระหว่างนอนหลับ กับทำอาณา เหมือนกันไหมครับ นอนหลับกับ ไม่เหมือนกันนะคะ นอนหลับกับทำอาณาไม่แน่ใจนะคะ ไม่เข้าใจคำถาม คือการนอนเหรอคะแล้วก็การทำอานาปานสติเงี้ยเพราะการทำอานาปานสติมันก็คือการ มีสติรู้ลมหายใจนะคะมีสติอยู่ที่ลมหายใจเนาะส่วนการนอนก็คือแบบถ้าเรานอนดูลมอ่ะอันนี้ก็สามารถทำได้นะคะ นอนดูลมเนาะเดี๋ยวก็ต้อง ตอนนี้แอดมินเขาลงไลฟ์กันหมดแล้วเดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์นะคะไว้พบกันใหม่ในไลฟ์สนทนาธรรมกับพระสิ้นคิดเนาะถ้ามีสัญญาณอินเทอร์เน็ต หรือมีช่องในการ ให้เราได้ไลฟ์นะเราก็จะ มาเผยแพร่ ภาพนะคะ อีกทีหนึ่งเนาะตามตารางก็ประมาณ9 โมงนะคะ น้อมใส่บาตรเช้านี้กับหลวงตา100 บาทครับคุณพงษ์พันธ์สาธุสาธุค่ะ <coughs> อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ ศรัทธาญาติโยมขอ กำลังถ่ายรูป หลวงตาก็จะขึ้นรถตู้ไปที่วัดนะ กระแสศรัทธาล้นหลามนะ แม่เอแม่เอแม่เอ มารอตรงนี้ก็ได้ค่ะ แม่ครูติดตามผลงานหลวงตาที่101ใช่ค่ะใช่ค่ะ หลวงตาอยู่ที่101เนาะเดี๋ยวจะขึ้นรถ ใส่บาตร
อนุโมทนาทุกคนเลยนะคะ
สาธุสาธุเห็นไหม <laughs> โยมขอผ้าเช็ด <laughs> ค่ะก็ขออนุญาตลงไลฟ์นะคะ อ๋อเวลาจะลงไลฟ์คนดูเยอะจัง <laughs> อันนี้ก็คือของที่บิณฑบาตนะคะ ก็ เป็นหน่วยกู้ภัยพระสิ้นคิดนะคะมูลนิธิของหลวงตานะแถวโพนทองนะคะ ติดตาม ที่ กาฬสินธุ์เนาะ คณะสงฆ์12 รูปกับสามเณร1 รูปนะคะก็บิณฑบาตสายบ้านนะคะวันนี้เพราะว่าโชเฟอร์ คนขับรถได้ไม่มีเลยนะคะก็มา คนขับรถมาที่นี่เนาะแล้วแม่ชีขับรถโดยสารได้อยู่แต่ว่าต้องมาที่นี่นะคะก็ ไม่มี คนขับรถเอาง่ายๆก็เลยบินสายบ้านเนาะแต่ถ้าเกิดวันพรุ่งนี้ไม่ได้ติดกิจอะไรก็จะพา คณะสงฆ์ไปบิณฑบาตที่ตลาดอำเภอสหัสขันธ์ปกตินะคะ ก็ใครที่จะมาจังหันเนาะก็อยู่ที่ศาลาย้ายลงหอฉันไปอยู่ที่ศาลาแล้วนะคะก็จะมีพระ ตอนนี้วันนี้นะคะวันนี้ก็พระอยู่นะคะมีพระอยู่ประมาณ12 รูปแล้วก็มีแม่ชีนะคะมีแม่ชี ก็ไปได้นะคะ แต่พระครูบาก็มาติดตามองค์หลวงตาถ้าไม่ติดกิจอะไรก็คือ ช่วงบ่ายนะช่วงบ่ายก็อาจจะเดินทางกลับเนาะ จ้ะก็ประมาณนี้เนาะอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ